ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ เลขวันปิดตึกสยองภาคที่1เรื่องราวความสยองทั้งหมดเริ่มต้นที่สถานีดับเพลิงแห่งหนึ่ง เราจะมาอยู่กับแองเจล่าวิดดาว พิธีกรสาวสวยประจำรายการเพื่อนยามราว เธอกับตากล้องอีกคนที่ชื่อปาโปก็เข้ามาถ่ายทำรายการในสถานที่แห่งนี้ โดยคอนเทนต์ของทั้งสองคนนั่นก็คือ คอยตามติดชีวิตของนักผจญเพลิงตลอดหนึ่งคืน ซึ่งคนที่พาแองเจล่าเดินดูรอบๆสถานีก็คือแอนดู หัวหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของที่นี่ โดยรายการมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก เธอนั้นก็แค่ดูว่าชีวิตประจำวันของพวกเขาทำอะไรกันบ้าง กินกับข้าวกับอะไร แต่งตัวยังไง เวลาว่างพวกเขาก็เล่นบาสเกตบอลกัน แต่แล้วจู่ๆทันใดนั้นก็มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น ทุกคนจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนรถเพื่อตรงไปยังที่เกิดเหตุทันทีพอขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอเล็กกับมาโนก็หยิบอุปกรณ์งัดแงะเข้าไปในอาคารหลังหนึ่ง ที่มีรถตำรวจจอดรออยู่ด้านหน้า พอเข้ามาด้านใน พวกคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็บอกว่าที่ชั้นบนมีคุณยายคนหนึ่งกรีดร้องดังออกมาจากในห้อง มาโนกับอเล็กก็พยายามบอกให้พวกเขาใจเย็นๆลงก่อน ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงมาเรียกให้พวกเขาขึ้นไปข้างบนเร็วเข้า เราต้องการให้พวกคุณใช้อุปกรณ์งัดประตูออกมา เพื่อที่จะได้เข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ด้านใน แต่พอคุณตำรวจหันมาเห็นว่ามีคนถ่ายวิดีโออยู่ด้วย เขาก็เลยถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ไอเจราก็บอกว่าเธอมาถ่ายรายการกับทีมงานนักดับเพลิง พวกเราได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่นี่กันแล้วค่ะ คุณตำรวจพอได้ฟังแบบนั้นก็บอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกคุณก็รับผิดชอบตัวเองก็แล้วกัน พอขึ้นมาถึงชั้นบน นายตำรวจอีกคนที่ชื่อเซอร์จิโอก็ไม่ค่อยอยากให้ใครถ่ายภาพเก็บไว้เลย แต่เมื่อเธอมากับพวกนักดับเพลิงเขาก็ไม่อาจว่าอะไรได้ จากนั้นแองเจล่าก็เริ่มพูดเปิดรายการเพื่อนยามดึกของเธอ แต่ไม่ทันจะได้พูดอะไรเลยสักคำ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็สามารถพังประตูเข้าไปด้านในห้องได้แล้ว นั่นจึงทำให้ทุกคนกรูเข้าไปในห้องกันอย่างเร็ว แล้วพอเดินไปถึงห้องนอน พวกเขาก็ได้เจอคุณยายคนหนึ่งที่มีสภาพแย่เอามากๆ เธอไม่สามารถพูดเป็นภาษามนุษย์ได้ พวกตำรวจถามอะไรไปเธอก็ไม่ตอบเลยสักคำ นายตำรวจเซจิโอพอเห็นว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยปกติ เขาจึงหันมาบอกให้ปาโปปิดกล้องลงเดี๋ยวนี้ แต่เจ้าปาโปมันก็แค่แอบเอากล้องลงแต่ไม่ได้ปิดกล้องแต่อย่างใด ทันใดนั้นคุณยายก็พุ่งเข้ามากัดคอนายตำรวจจอห์นสันจนล้มลง ทุกคนพอเห็นก็รีบเข้าไปช่วยดึงอีป้าออกมา ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้น ทุกคนก็รีบนำตัวนายตำรวจที่โดนกัดลงมาที่ชั้นล่าง แต่พอลงมาข้างล่างปรากฏว่าพวกเขาก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ไอ้เจ้าเซอร์จิโอมันก็งงว่าใครกันมาขวางประตูไม่ให้พวกเขาออกไป ทันใดนั้นก็มีเสียงประกาศจากคนที่อยู่ข้างนอกพูดขึ้นมาว่า ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ เจ้าหน้าที่กรมอนามัยได้ตัดสินใจปิดตึกหลังนี้ไปแล้ว พวกคุณจะไม่สามารถออกมาข้างนอกได้ พอเสียงประกาศจบลง ทุกคนในแมนชั่นก็โวยวายกันใหญ่ ว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ในนี้กำลังมีคนจะตาย แถมชั้นบนก็ยังมีอีป้าหนังเหี่ยวป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นไอ้เจ้าเซอร์จิโอก็บอกให้ทุกคนสงบไว้ก่อนเดี๋ยวผมวิทยุกลับไปถามที่โรงพักให้เองแต่พอเซอร์จิโอติดต่อไปที่โรงพักทางโรงพักก็บอกว่าเราไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้ไอ้เจ้าเซอร์จิโอมันก็ตะโกนกลับไปว่าตอนนี้ทอมมี่กำลังจะตายช่วยส่งรถพยาบาลมาให้เราทีแต่ทว่าไม่ทันที่จะพูดจบปลายสายก็ขาดการติดต่อไปเสียก่อนแล้วจากนั้นเจ้าเซอร์จิโอที่มันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีมันก็หันมาปัดกล้องบอกให้ปาโปหยุดถ่ายเดี๋ยวนี้แองเจล่าพอเห็นว่ากล้องเธอโดนปัดหล่อนก็เข้าไปด่าเซอร์จิโอว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาห้ามไม่ให้เราถ่ายอะไรทั้งนั้นพวกเราต้องเก็บหลักฐานว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้างไม่นานนักคุณแม่คนหนึ่งที่ชื่อมารีก็พูดขึ้นมาว่าด้านหลังของอาคารนี้มันเชื่อมอยู่กับโรงทอผ้าอยู่ด้วยแต่จู่ๆเจ้าเซอร์จิโอมันก็บอกว่าห้ามใครไปที่ไหนทั้งนั้นเพราะเจ้าหน้าที่ด้านนอกเขาบอกให้เรารออยู่เฉยๆห้ามทำอะไรแต่มาโนก็เถียงไปว่านี่คุณไม่ห่วงชีวิตเพื่อนบ้างเลยหรือไงตอนนี้เลือดของเขามันไหลออกมาเยอะมากๆถ้าหากไม่รีบพาเขาส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่รอดแน่แต่ทว่าท่ามกลางความสับสนที่กำลังเกิดขึ้นจู่ๆคุณแม่มารีที่อุ้มลูกอยู่ก็พูดขึ้นมาว่าสามีของฉันที่อยู่ด้านนอกเขาโทรมาบอกว่าที่ด้านนอกมีพวกตำรวจกับเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดเลยขนาดเขาจะเอายาปฏิชีวนะมาให้ลูกสาวฉันยังเข้ามาไม่ได้เลยและจู่ๆทันใดนั้นก็มีร่างของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอเล็กตกลงมาเสียงดังพลาแต่ละคนพอเห็นก็ตื่นตกใจกันมากๆแต่เหมือนว่าเขาก็ยังไม่ตายแต่ถ้าไม่รีบนำส่งโรงพยาบาลละก็ไม่รอดแน่ๆแถมใบหน้าของเขาก็เหมือนโดนตัวอะไรบางอย่างกัดมาด้วยไอ้เจ้าเซอร์จิโอที่เป็นตำรวจก็บอกให้รีบขึ้นไปดูข้างบนเร็วเข้าเมื่อกี้เหมือนฉันเห็นใครอยู่ข้างบนเลยจากนั้นเซอร์จิโอมันก็หันมาบอกปาโปให้หยุดถ่ายสักทีมันน่ารำคาญนะแกรู้ไหมแล้วพอมาโนกับเซอร์จิโอวิ่งขึ้นไปชั้นบนแองเจล่ากับปาโปก็แอบตามขึ้นไปดูด้วยทว่าพอขึ้นมาทั้งสองคนก็หาเซอร์จิโอกับมาโนไม่เจอแต่เธอดันเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งกุมแขนขอให้ช่วยด้วยแต่นักข่าวทั้งสองคนก็ไม่รู้จะช่วยยังไงจึงพากันกรีดร้องลั่นแล้วหนีถอยออกมาทันใดนั้นเซอร์จิโอกับมาโนก็วิ่งเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ปรากฏว่าก็ไม่ทันจะได้ช่วยอะไรแม่สาวน้อยตรงหน้าเธอก็ขาดใจตายไปเสียก่อนแล้วทันใดนั้นที่ห้องฝั่งตรงข้ามที่คุณยายก่อนหน้านี้เธอก็อ้าปากวิ่งเข้ามาหาทุกคนเซอร์จิโอพยายามตะโกนบอกให้คุณยายหยุดแต่หล่อนก็ไม่หยุดทำให้เขาไม่มีทางเลือกจึงต้องลั่นไกปืนไปหนึ่งนัดส่งผลทำให้คุณยายฟุบล้มลงกับพื้นทันทีด้วยความตกใจเซอร์จิโอมันก็หันไปบอกมาโนว่าผมไม่มีทางเลือกพวกคุณก็เห็นกันใช่ไหมว่าหล่อนไม่ปกติไอ้เจ้ามาโนก็บอกช่างเถอะเรารีบลงไปข้างล่างกันได้แล้วผมว่าสถานการณ์ตอนนี้มันผิดปกติมากๆไอ้เจ้าเซอร์จิโอที่มันกำลังอารมณ์เสียเป็นอย่างมากพอมันหันมาเจอกล้องมันก็ตบจนมือปาโปแทบหักอะไรมันจะผ่านได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้พอลงมาถึงชั้นล่างมาโนก็บอกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แต่เซอร์จิโอมันก็ไม่เห็นด้วยเพราะพวกเขาสั่งให้เราอยู่แต่ที่นี่เท่านั้นทว่ามาโนก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะคนพวกนี้กำลังจะตายกันอยู่แล้วเพื่อนของนายก็กำลังจะตายเพื่อนของฉันเองก็อาการสาหัสมากๆเราต้องรีบไปดูทางออกด้านหลังกันเดี๋ยวนี้ พอไปถึงที่ประตูหลัง ปรากฏว่าที่นี่ก็ถูกปิดตายจากด้านนอกด้วยเหมือนกัน ทันใดนั้นมารีที่เริ่มเป็นห่วงอาการของลูกสาวเธอก็ร้องไห้ออกมา แล้วบ่นว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมให้เราออกไป ลูกสาวฉันอาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตัวเธอร้อนมากๆ ไม่นานนักเสียงประกาศจากด้านนอกก็ดังขึ้นมาอีกรอบโดยเจ้าหน้าที่ด้านนอกก็พูดขึ้นมาว่า พวกคุณทุกคนกรุณาอยู่ในความสงบ เจ้าหน้าที่จากกรมอนามัยได้ใช้มาตรการ BNC ในการควบคุมตึกหลังนี้ โปรดอย่าแตกตื่นแล้วให้ความร่วมมือกับเราด้วย แองเจล่าพอได้ฟังเธอก็งงเข้าไปใหญ่ ทำไมถึงมีพวกกรมอนามัยมาเกี่ยวข้อง แล้ว BNC ที่ว่านี่มันคือบ้าบออะไรกัน มาโนก็บอกมันเป็นข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ด้านโรคระบาดหรือพวกสารเคมีรั่วไหลอะไรประมาณนั้น แต่ทว่าไม่ทันที่มาโนเขาจะอธิบายจบ พวกคนในตึกก็บอกว่าตอนนี้โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้แล้ว พวกคนที่อยู่ด้านนอกเขาตัดการสื่อสารของเราทิ้งไปหมดเลย ถัดจากนั้นตะลุงใส่แว่นที่ชื่อกีเลนก็บอกว่าไปข้างบนกันเถอะ ชั้นบนของอาคารนี้มันมีระเบียงเชื่อมกับตึกด้านข้างไว้อยู่ด้วย แต่ทว่าพอทุกคนวิ่งขึ้นไปถึงระเบียง ปรากฏว่าด้านนอกนั้นก็มีตำรวจถือปืนดักเอาไว้อยู่ พอเจ้าเซอร์จิโอมันตามขึ้นมามันก็ด่ากราดทุกคนเลยว่า ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าขึ้นมาบนนี้ พวกเราต้องลงไปอยู่ข้างล่างตามที่เขาแนะนำมา แต่พวกคนที่เหลือก็ไม่เห็นด้วย เพราะตอนนี้มีคนตายไปแล้วถึง2คน แล้วอีก2คนก็กำลังจะตาย ในตึกนี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น แกเองก็ไม่รู้ ฉะนั้นอย่ามาออกคำสั่งกับพวกเรา ไอ้เจ้าเซอร์จิโอพอมันโดนกดดันมากๆพี่แกก็เล่นชักปืนออกมาแล้วบอกให้ทุกคนลงไปเดี๋ยวนี้ ลงไปที่โรงงานซานี่คือคำสั่ง แต่จู่ๆทันใดนั้นก็มีเสียงประกาศพูดขึ้นมาอีกว่า ขอให้ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบด้วย พวกคุณไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ ขอให้อยู่ในความสงบแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย เซอร์จิโอพอเขาฟังเสียงประกาศก็เหมือนใจเย็นลงมาบ้าง มาโนจึงรีบเข้าไปปลอบเขาว่าอย่าคิดมากไปเลย ช่วยเก็บปืนก่อนแล้วลงไปอยู่กับทุกคนกันเถอะไอ้เจ้าเซอร์จิโอที่เหมือนสติหลุดไปแป๊บหนึ่งก็พูดขอโทษออกมาหลายนาทีต่อมาแองเจล่าก็ให้ปาโปมาเริ่มถ่ายรายการของเธออีกครั้ง หล่อนพูดอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพื่อบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ซึ่งในขณะนี้สิ่งเดียวที่ทุกคนอยากรู้นั่นก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ นั่นแหละคือคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบสักทีฉากต่อมาตัดมายังกีเลน ไอ้ลุงแว่นที่ตอนนี้ทำหน้าที่ปฐมพยาบาลให้กับคนที่บาดเจ็บ โดยในฉากนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าคุณตำรวจกับอเล็กที่ตกลงมาจากชั้นบน พวกเขาก็ยังไม่ตาย แต่อาการทั้งสองคนก็ดูแย่เอามากๆฉากต่อมาแองเจล่าก็มาสัมภาษณ์คุณตากับคุณยายสองคน เพื่อถามว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ทั้งสองคนก็ดันเถียงกันจนแองเจล่าเธอไม่ได้ข้อมูลอะไรสักอย่างเลย พอเปลี่ยนมาสัมภาษณ์แม่บ้านชาวเอเชียอีกคนก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยเหมือนกัน จากนั้นแองเจล่าเธอก็มาสัมภาษณ์เจนนิเฟอร์ลูกสาวของมารี แต่น้องคนนี้ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรสักอย่างเลย นอกจากพูดถึงน้องหมาของเธอที่ป่วยจนต้องไปหาหมอที่คลินิกฉากต่อมาเซอร์จิโอก็เรียกให้ทุกคนมารวมตัวกันแล้วบอกว่าเขาได้รับข้อมูลจากคนที่อยู่ข้างนอกมาแล้ว โดยคนเหล่านั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนอยู่ในความสงบ เพราะอีกไม่นานเดียวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่อนามัยเข้ามาตรวจเลือดของพวกเรา ซึ่งเป็นไปได้ว่าตอนนี้ภายในตึกเรากำลังมีโรคระบาด อันดับแรกคือเราต้องเช็คว่าคนในอพาร์ตเมนต์นี้มีทั้งหมดกี่คน แม่บ้านชาวเอเชียก็บอกว่าทุกคนอยู่ที่นี่กันครบแล้ว จะเว้นก็แต่พ่อของเธอที่นอนป่วยเป็นอัมพาตอยู่ด้านบน ไม่นานนักเจ้าหน้าที่อนามัยก็เข้ามาพร้อมกับชุดกันเชื้อโรคดูทรงแล้วงานนี้โรคระบาดที่ว่าคงร้ายแรงมากแน่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ยอมให้มีการถ่ายภาพด้วย แต่ไม่นานจากนั้นแองเจล่าก็มาบอกให้ปาโปหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย ช่างหัวพวกมันเถอะแต่ทว่าพอปาโปจะหยิบกล้องไปแอบถ่าย ไอ้เจ้าเซอร์จิโอก็รีบปิดประตูไม่ให้ปาโปเข้ามาถ่ายได้ แต่ทว่าปาโปกับแองเจล่าก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอให้ปาโปปีนขึ้นไปบนโต๊ะแล้วแอบถ่ายผ่านทางช่องกระจก โดยภาพที่เห็นก็คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอเล็กโดนจับใส่กุญแจมือ ส่วนพี่เสื้อเหลืองก็กำลังฉีดยาอะไรบางอย่างเข้าไปในตัวเขา แต่แล้วจู่ๆทันใดนั้นตำรวจที่โดนกัดก็กระโดดใส่พี่เสื้อเหลืองเต็มๆ เท่านั้นยังไม่พอ เจ้าหน้าที่อเล็กยังตื่นขึ้นมาช่วยขย้ำทุกคนอีกแรง ปาโปเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงบอกให้แองเจล่ารีบเผ่นกันเถอะแต่พอทั้งสองคนวิ่งมาถึงหน้าประตู ทั้งสองคนก็วิ่งมาเจอพวกที่หนีออกมาจากห้องพอดี แต่ทว่าคนที่ไม่ได้ออกมาก็คือกีเลน โดยเจ้าหน้าที่เสื้อเหลืองเขาก็ให้เหตุผลว่าชายคนนั้นเขาโดนกัดไปแล้ว เชื้อไวรัสที่มันติดต่อกันผ่านทางน้ำลายยายแองเจล่าที่ไม่รู้เรื่องก็เข้าไปบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นเชื้อบ้าบออะไรบอกกันมาสักที เจ้าหน้าที่ชุดเหลืองพอโดนถามเขาก็บอกว่าเชื้อไวรัสนี้มันทำให้คนที่ติดเชื้อสูญเสียสติ ความรู้สึกเพียงอย่างเดียวที่พวกเขาหลงเหลือก็คือการกิน ทันใดนั้นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในห้องก็พยายามทุบประตูออกมาทั้ง5คนพอเห็นจึงรีบวิ่งกลับมาที่ห้องล็อบบี้แล้วช่วยกันดึงประตูม้วนลงมาเพื่อไม่ให้คนเหล่านั้นตามเข้ามาได้ จากนั้นมาโนก็พุ่งเข้าไปถามพี่เสื้อเหลืองว่า แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอพี่เสื้อเหลืองมันก็บอกว่า ผมไม่มีอำนาจพอที่จะบอกพวกคุณได้ มาโนพอได้ฟังก็บอกช่างหัวอำนาจนั้นซาตอนนี้พวกเราจะตายกันอยู่แล้ว แกยังจะมาสนใจเรื่องบ้าบอแบบนั้นอยู่อีกหรอ ไอพี่เสื้อเหลืองพอโดนกดดันหนักๆเขาก็ยอมพูดออกมาว่า เมื่อวานมีคลินิกสัตว์แห่งหนึ่ง เขาได้รับหมาที่มีอาการสาหัสมารักษา ไม่นานจากนั้นหมาตัวดังกล่าวก็ไล่แดกสัตว์ทุกตัวในคลินิก แล้วพอหมาตัวนั้นหนีออกมาจากคลินิก พวกเราก็ตามรอยมันมาจนเจอกับที่นี่ แองเจล่าพอได้ฟังก็บอกเดี๋ยวนะ ไอหมาตัวนั้นมันชื่อแม็กใช่ไหมตาลุงหนวดเซซ่าพอรู้ว่าหมาชื่อแม็ก เขาก็หันไปด่าแองเจล่ากับแม่ทันทีว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะหมาของพวกเธองั้นหรอ คุณแม่มารีพอเห็นว่าทุกคนกำลังพุ่งมาที่ตัวเองกับลูกเธอก็บอกว่าพวกเราสบายดี ลูกฉันเป็นแค่ต่อมทอนซิลอักเสบแต่ทว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้เด็กน้อยเจนนิเฟอร์เธอก็กลายร่าง แล้วหล่อนก็ได้กัดหน้าแม่ของตัวเองจนเลือดออก แล้วในท่ามกลางวินาทีแห่งความชุลมุนวุ่นวาย เด็กน้อยเจนนิเฟอร์ก็วิ่งแยกเขี้ยวหนีหายขึ้นบันไดไปเสียแล้ว ส่วนคุณแม่มาลีที่โดนกัดเธอก็พยายามร้องเรียกให้ลูกตัวเองกลับมาแต่ทว่าคนอื่นๆก็ช่วยกันจับเธอใส่กุญแจติดไว้กับราวบันไดเพราะตัวเธอนั้นโดนกัดไปแล้วจากนั้นมาโนกับเซอร์จิโอก็วิ่งตามขึ้นไปดูโดยพี่ชุดเหลืองก็ยื่นเข็มฉีดยาให้กับพวกเขาไปด้วยพอวิ่งมาเจอหนูน้อยเจนนิเฟอร์เธอนั้นก็เอาแต่ยืนนิ่งไอ้เจ้าเซอร์จิโอก็พยายามเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะฉีดยาให้เธอแต่ทว่าทันใดนั้นหนูน้อยก็พุ่งเข้ามากัดเซอร์จิโอไอ้มาโนก็พยายามเข้าไปช่วยส่วนเจ้าปาโปมันก็เอาแต่ถ่ายอย่างเดียวไม่ทำห่าอะไรเลยพอเจ้าเซอร์จิโอมันลุกขึ้นยืนได้เขาก็อุ้มน้องแล้วถอยหนีเข้าไปในห้องจากนั้นเซอร์จิโอมันก็ตะโกนบอกให้ทั้งสองคนรีบหนีไปซะผมโดนกัดเข้าให้แล้วพวกคุณรีบหนีไปเร็วเข้าแต่ทว่าพอทั้งสองคนหันหลังกลับมาพวกเขาก็เจอคุณยายคนเดิมพุ่งเข้ามาใส่มาโนจึงใช้ค้อนปอนกระแทกหน้าไปสองทีจนเธอล้มลงพอวิ่งลงมาจนถึงชั้นล่างทั้งสองคนก็วิ่งลงมาปิดประตูม้วนเพื่อกันไม่ให้พวกผู้ติดเชื้อเข้ามาได้แต่ทว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่อาจต้านทานแรงของคนเหล่านั้นไหวทำให้ทุกคนตัดสินใจทิ้งมาลีที่โดนใส่กุญแจมือแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้วิ่งขึ้นมาหลบอยู่ในห้องชั้นบนเท่ากับว่าตอนนี้เหลือเพียง5คนเท่านั้นที่ยังมีชีวิตรอดเพราะเหมือนก่อนหน้านี้คุณป้าชาวเอเชียเธอวิ่งขึ้นไปหาพ่อตัวเองก่อนซะแล้วหลังจากทุกคนพักหายใจกันได้สักแป๊บแต่ลุงหนวดที่ชื่อเซซ่าก็บอกว่าเรายังมีพี่ชุดเหลืองอยู่นะคนพวกนั้นต้องเข้ามาช่วยเราแน่ๆไอมาโนพอรู้ว่าพี่ชุดเหลืองยังไม่ตายเขาก็เดินตรงดิ่งกะว่าจะเข้าไปด่ามันสักหน่อยแต่พอไปถึงพี่เสื้อเหลืองก็บอกว่าเขาติดเชื้อไปแล้วพวกนายรีบออกไปให้ห่างจากฉันอีแองเจล่าพอเห็นว่าคนที่มาช่วยยังเอาตัวไม่รอดเธอก็พยายามวิ่งหนีไปที่หน้าต่างแต่มันก็เหมือนเดิมพวกคนข้างนอกไม่ยอมให้ใครออกไปทั้งนั้นแล้วในท่ามกลางความสับสนที่อยู่ในใจของทุกคนตาลุงเซซ่าก็บอกว่ายังมีทางออกไปได้อยู่นะที่ชั้นใต้ดินของโรงงานทอผ้ามันมีท่อระบายน้ำที่เชื่อมกับด้านนอกอยู่ด้วยถ้าออกไปได้เราก็จะรอดแต่ทว่าปัญหาคือกุญแจมันอยู่ที่กีเลนไอพี่แว่นที่ตายไปก่อนหน้าแล้วจู่ๆทันใดนั้นเซซ่าก็โดนพี่เสื้อเหลืองกระชากคอมาแดกตายไปอีกคนพอเหลือผู้รอดชีวิตแค่3คนพวกเขาก็มายืนคิดกันว่าแล้วเจ้ากีเลนมันพักอยู่ห้องไหนกันล่ะแองเจล่าก็บอกว่าลองลงไปดูที่ตู้ไปรษณีย์สิตรงนั้นน่าจะมีบอกเลขห้องไว้อยู่ด้วยเมื่อรู้ดังนั้นทั้ง3คนก็วิ่งกลับลงมาที่ตู้ไปรษณีย์เพื่อเช็คดูหมายเลขห้องที่อยู่บนตู้พอรู้หมายเลขห้องมาแล้วพวกเขาก็ต้องรีบวิ่งกลับขึ้นไปที่ชั้นบนแต่ปรากฏว่ามาลีที่ติดเชื้อไปแล้วเธอก็พยายามเอื้อมมือคว้าตัวพวกเขาแต่เจ้ามาโนก็บอกไม่ต้องกลัวไปแขนของเธอโดนล็อกกุญแจมือไว้อยู่พอวิ่งขึ้นมาถึงที่ชานพักจู่ๆมันก็มีผู้ติดเชื้อพุ่งเข้ามาใส่ทั้ง3คนไอมาโนมันก็บอกปาโปให้หยุดถ่ายสักทีมาช่วยกันสักหน่อยสิวะไอเจ้าปาโปตากล้องของเราเขาจึงวางกล้องลงแล้วเข้าไปช่วยมาโนแล้วพอวิ่งขึ้นมาถึงชั้น3จู่ๆไฟในอาคารมันก็ดับลงแองเจล่าจึงตะโกนท่ามกลางความมืดให้ปาโปเปิดไฟในกล้องหน่อยพอเปิดไฟปุ๊บอีแม่บ้านชาวเอเชียก็พุ่งเข้ามาแดกมาโน ไอมาโนก็ตะโกนบอกให้ทั้งสองคนขึ้นไปก่อนเลยรีบไปหากุญแจในห้องของกีเลนให้เจอเดี๋ยวผมจะจัดการตรงนี้ให้เองพอทั้งสองคนเข้ามาในห้องของกีเลนแองเจล่าก็ไปเจอพวงกุญแจที่เก็บไว้ในลิ้นชักแต่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากุญแจดอกไหนกันแน่คือดอกที่พวกเธอกำลังตามหาปาโบก็บอกให้หยิบมาหมดเลยตอนนี้เราไม่มีเวลาจะมาสงสัยอีกต่อไปแต่ทว่าพอวิ่งออกมาจากห้องแล้วมองลงไปด้านล่างปรากฏว่าตอนนี้มาโนก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อไปแล้วแถมเขายังพาพวกมันวิ่งกรูขึ้นมาด้านบนอีกด้วยท่ามกลางวินาทีแห่งความตายหัวใจที่สูบฉีดจนทั้งสองคนแทบหายใจไม่ทันปาโบก็หันไปบอกแองเจล่าว่าให้รีบเปิดประตูห้องใต้หลังคาเร็วเข้าแต่พวงกุญแจมันก็มีลูกกุญแจเยอะมากๆทำให้แองเจล่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากุญแจดอกไหนกันแน่คือดอกที่ใช้เปิดห้องใต้หลังคาแต่ดูเหมือนว่าดวงชะตาของทั้งคู่ก็ยังไม่จบลงง่ายๆเมื่อแองเจล่าดันหากุญแจเจอแล้วเปิดเข้าไปในห้องได้สำเร็จจังหวะเดียวกันปาโปก็รีบปิดประตูอย่างแรงส่งผลทำให้กล้องของเขาโดนประตูฟาดไปหนึ่งทีจนหลอดไฟใช้งานไม่ได้แต่เจ้าปาโปก็สามารถซ่อมหลอดไฟได้ทำให้ทั้งสองคนกลับเข้ามาสู่ความสว่างอีกครั้งหนึ่งแล้วพอมีแสงสว่างทั้งสองคนก็เจอห้องแลบที่เต็มไปด้วยถ้วยตวงรวมถึงหลอดการทดลองทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากที่เด็ดคือบนผนังมีข่าวเกี่ยวกับเด็กติดอยู่เต็มไปหมดโดยในทุกหน้าหนังสือพิมพ์มันก็เขียนคล้ายๆกันว่ากันว่าเด็กคนดังกล่าวนั้นโดนผีสิงแล้วดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นก็จะสามารถหนีไปประเทศต่างๆได้พอค้นหาต่อไปเรื่อยๆแองเจล่าก็ไปเจอบันทึกการทดลองอะไรบางอย่างวางไว้ในห้องดูทรงแล้วพวกนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้คงทำการทดลองอะไรกับเด็กจนเกิดเชื้อนี้ขึ้นมาแน่ๆแล้วพอค้นของต่อไปเรื่อยๆแองเจล่าเธอก็มาเจอเครื่องบันทึกเทปซึ่งพอกดฟังในเทปก็บอกว่าการทดลองของพวกเราเกิดความผิดพลาดเดิมทีพวกเขาตั้งใจจะหาการรักษาแต่เซลล์ของเด็กสาวก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนก่อให้เกิดไวรัสที่ติดต่อกันได้ราวกับไข้หวัดใหญ่แต่แล้วจู่ๆทันใดนั้นในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังตั้งใจฟังจู่ๆแผ่นฝ้าด้านบนมันก็หลุดลงมาปาโบจึงเหยียบเก้าอี้ขึ้นไปส่องดูว่าด้านบนนี้มันจะมีทางออกไปจากหลังคาได้หรือไม่แต่ทว่าพอเขาหันมองไปรอบๆปาโบก็เจออีผีเด็กตัวหนึ่งกรีดอัดใส่หน้าด้วยความตกใจเขาก็ตีลังกาตกลงมาจนทำให้หลอดไฟของกล้องมันใช้งานไม่ได้แต่นับว่าก็ยังโชคดีที่โหมด night vision ของกล้องยังใช้งานอยู่ได้แต่ทว่ายายแองเจล่าเธอก็เอาแต่กรีดร้องลั่นเพราะตัวเธอนั้นมองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างทันใดนั้นปาโบที่เห็นว่ากำลังมีผู้ติดเชื้อตรงเข้ามาเขาก็บอกให้แองเจล่าหุบปากเดี๋ยวนี้พอผู้ติดเชื้อเข้ามาในห้องทั้งสองคนก็รีบนั่งลงกับพื้นแล้วใช้มือปิดปากให้แน่นส่วนผู้ติดเชื้อที่เข้ามาหล่อนก็ดูไม่เหมือนคนปกติอีกต่อไปแล้วร่างกายอันสูงยาวมากกว่าคนทั่วไปแขนขาที่เล็กยังกับผีตายซ่ามือของมันที่ถือค้อนก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมารอบห้องปาโปกับแองเจล่าก็พยายามก้มตัวหลบและมุดหนีออกไป แต่ทว่าพวกเขาก็ดันทำจานตกแตกทำให้ปาโปโดนค้อนกระหน่ำฟาดจนตายไปอีกคน ส่วนแองเจล่าเธอนั้นที่ยังรอดมาได้ เธอก็เก็บกล้องขึ้นมาแล้วหมุนดูรอบๆตัวเอง ภาพที่เห็นก็คือบาโบกำลังโดนผู้ติดเชื้อกินอย่างอร็ดอร่อย ด้วยความตกใจแองเจล่าก็กรี๊ดแตกวิ่งมาชนใส่โต๊ะจนล้มลง ที่ซวยก็คือกล้องในมือเธอดันกระเด็นมาอยู่ใต้โต๊ะ แองเจล่าจึงค่อยๆหมอบลงกับพื้น แล้วเอื้อมมือออกมาพยายามหากล้องให้เจอ แต่แล้วจู่ๆทันใดนั้น เธอก็โดนพลังงานบางอย่างดึงหายเข้าไปในความมืดเหลือไว้แต่เพียงกล้องวิดีโอที่ยังคงบันทึกภาพต่อไป มันยังคงรอคอยให้ใครสักคนมาเจอ เพื่อบอกต่อให้ทุกคนรู้ว่า ความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในอาคารหลังนี้กันแน่ แล้วเรื่องราวของเล็กวัน ปิดตึกสยองภาคที่1ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ